สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคน เย็นวันนี้ขอพาเพื่อนๆ ทุกคนมาชมวิวสวยๆ ที่ทุ่งนานะครับ ดวงอาทิตย์อัสดง สวยงามมากๆ เลยนะครับ วิวสวยๆ บรรยากาศดีๆ นะครับ ข้าวนาก็กำลังเจริญเติบโตขึ้นทุกวันทุกวัน สูงขึ้นทุกวันนะครับ เป็นวิวค่อนข้างจะสวยงามมากๆ เลย มีหมอกลงเยอะหน่อยวันนี้ แม้ว่าจะมีหมอกก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ พาเพื่อนๆ มาชมทุ่งนา เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่อ้อมไปทางตีนเขาที่เห็นอยู่เนี่ย มีหมู่บ้านหลายๆ หมู่บ้านอยู่ตรงนั้น หมู่บ้านใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย และอ้อมมานะฮะ จะมาทางนี้ถนนสายเนี้ย จะไปถึงตลาดแม่จันนะครับ จะไปถึงตลาดแม่จัน ข้าวนาปรังปีนี้เขียวขจี สวยงามพอสมควร เพราะว่ามีน้ำดีนะครับ ปีนี้น้ำไม่แห้งเลยอ่ะ น้ำดีมากเลย ข้าวก็เลยสวยงามมากๆ เลย นี่นะครับ อยากจะถ่ายคลิปเย็นวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่สวยงาม จากนี้ไปก็จะมีหมอกลง มองอะไรไม่ค่อยชัดแล้วนะครับ แต่ก็สวยไปอีกแบบนะครับ สวยไปอีกแบบหนึ่ง ไม่มีหมอกก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง มีหมอกจะเห็นภาพแบบมัวๆ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ดวงอาทิตย์สวยงามมากๆ เลย จะดึงภาพใกล้ๆ ให้เพื่อนๆ ทุกคนได้ชมนะครับ ไม่เหมือนดวงอาทิตย์แล้ว เหมือนดวงจันทร์ เพราะว่ามีหมอกบดบังไว้ อยากจะให้เพื่อนๆ ชมดวงอาทิตย์ แสงสุดท้ายของดวงอาทิตย์วันนี้นะครับ สวยงามมากๆ เลยอ่ะ แล้วแต่บางคนอาจจะบอกว่าไม่สวยก็ได้นะครับ สำหรับคนที่ชอบวิวที่มีดวงอาทิตย์กำลังจะลับฟ้า คนที่ชอบวิวแบบนั้นเขาก็บอกว่าสวยงามมาก ผมก็เห็นว่าสวยงามมากๆ จริงๆ นะครับ ภาพแบบนี้หายาก บางวันมาก็มีหมอกบังมองไม่เห็นนะครับ มีหมอกบดบังไว้ แต่วันนี้พอดีเลยอ่ะ เห็นภาพแบบนี้สวยๆ แบบนี้ เป็นแสงสุดท้ายของวันนี้เลยนะครับ เพื่อนๆ ทุกคน ขอขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ สวัสดีครับ